ไอเดียก็คือว่าเราเอาดนตรีเนี่ยมาเขาชื่อวิชาดนตรีเพื่อการพัฒนาบุคลิกภาพนะคะก็มีการฝึกหลายอย่างเช่นฝึก ยืนนิ่งๆฝึกการฟังฝึกฟังคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ฝึกที่จะทำงานกับ conductor นะคะอันนี้เป็นเรื่องแรกปีที่แล้วเนี่ยเราทดลองทำแล้วพบว่าได้ผลค่อนข้างดี ปีเทอมที่1เราก็ทำอีกนะคะแล้วตอนนี้มันเห็นผลแล้วว่าคือนอกจากจะไม่ใช่อยู่นิ่งๆได้ดีมากดีขึ้นมากๆนะคะไม่ใช่เฉพาะวิชาดนตรีที่ทำได้ดีขึ้นนะคะแต่ว่าพอเขานิ่งแล้วก็ทำงานกับคนอื่นเป็นเนี่ย
แสดงว่าฝึกแล้วดีขึ้น
เรื่องการเรียนในวิชาอื่นก็ดีขึ้นด้วยใช่ค่ะ
น้อง ก็จะดีเรียนดีขึ้นได้ด้วย แสดงว่าเราใช้ดนตรี
เราใช้ดนตรีมาเป็นเครื่องมือในการพัฒนาความสามารถขีดความสามารถของแต่ละคนนะคะ
เพื่อเข้าช่วยการเรียน
สำหรับปีถัดไปนะคะคนที่จะขึ้นม.1
ครับ
ที่เพลินพัฒนาเนี่ยจำเป็นจะต้องทำกิจกรรมร่วมกันอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งนะคะ คือกิจกรรมดนตรีนะคะถ้าคุณไม่เล่นเครื่อง ก็ต้องร้องเพลงนะคะ ก็ถ้าจะดูการร้องเพลงก็ดูอันนี้เป็นตัวอย่างนะคะแต่ว่าถ้ามีเครื่องที่เล่นอยู่แล้วเป็นประจำ จะเป็นเครื่องสากลหรือเครื่องไทยก็แล้วแต่นะคะบอกด้วยนะคะทุกวัน1วันต่อสัปดาห์เนี่ย เด็กชั้น7ต้องเข้าวง เหตุที่จะต้องเป็นการเข้าวงเนี่ยเพราะว่ามันต้องการฝึกหลายอย่างเนาะปีที่ผ่านมาเนี่ยพอเราทดลองทำวงออเคสตราเนี่ยนะคะซึ่งเดี๋ยววันนี้ก็จะแสดงด้วยเนี่ยก็พบว่าเด็กๆต้องกลับไปซ้อม โดยคุณพ่อแม่ไม่ต้องบอกแล้วเพราะเนื่องจากว่า <laughs> ถ้าไม่ซ้อมมาเนี่ยจะเล่นไม่ทันเพื่อนแล้วก็จะเป็นที่แบบว่านะ
รู้สึกมีความผิด
ผิดที่ทำให้วงพาวงไปไม่ได้นะคะ
guilty เล็กน้อย แสดงว่าเขาเรียนรู้ตัวเองได้จากดนตรีนะครับ
ใช่เพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยก็เลยจะเป็นไฟล์บังคับละนะคะสำหรับเด็กทุกคนที่จะขึ้นม.1 ของเพลินพัฒนาจะต้องเครื่องดนตรีต้องเล่นได้หรือถ้าไม่เล่นเครื่องก็ต้องร้องเพลงนะคะก็จะใช้กิจกรรมแบบนี้มาพัฒนาทักษะ3ทักษะหลักๆของเรานะคะคือทักษะชีวิตทักษะการทำงานแล้วก็ทักษะความรู้นะคะ
โอเค
เมื่อกี้เนี่ยสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันคือค่าของตัวโน้ต สั้นๆ ง่ายๆ คือในองค์ประกอบดนตรีมันเหมือนภาษา ภาษาเรามีความสั้นยาว เรามีระดับเสียงสูงต่ำเรามีความช้าเร็ว เราสอนดนตรีโดยดึงเอาส่วนย่อยออกมาสอนก่อน นั่นคือค่าของจังหวะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ด้วยความพิเศษ ด้วยธรรมชาติของเขาเนี่ยเราก็เลยเลือกสิ่งที่เหมาะกับเขา โดยการดึงเฉพาะส่วนที่เราคิดว่าเขาน่าจะทำได้ดี แล้วสำคัญสุด ก็เลยดึงส่วนนี้ออกมาให้เขาทำก่อน ก็ สังเกตว่าเขาจะมีแบ่งเป็น2กลุ่ม เขาจะมีความดังเบา ไม่ได้แปลว่าเขาร้องได้ร้องไม่ได้นะเขาจะมีร้องเบาด้วยร้องดังด้วย แล้วมีร้องเน้นด้วย เท่านั้นเอง ก็เดี๋ยวเขาจะมีร้องอีกเพลงหนึ่งที่เป็นเพลงบังคับที่เขาจะต้องร้อง เพลงนี้จะพูดถึง intonation ก็คือความตรงความสูงต่ำของโน้ตแล้วแต่เขาก็ทำได้ดีแต่ยังไม่ได้เนียบมากนะครับ ก็ลองฟังดูว่าเขาทำได้ยังไง
มีเลมีฟา เลโดเรมี ลา ลาเรมีฟาโซ มี มีลาโซฟา เลโซฟามี โดทีโดเร ทีลาทีโด มีเลมีฟา เลโดเรมี ลาลาเรมีฟาโซ มี มีลาโซฟา เลโซฟามี โดทีโดเร ทีลาทีโด มีเลมีฟา เลโดเรมี มีเลมีฟา เลโดเรมี ลาโซฟา เลโดเรมี มีลาโซฟา เลโซฟามี โดทีโดเร ทีลาทีโด มีเลมีฟา เลโดเรมี ลา ลาเรมีฟาโซ มี มีลาโซฟา เลโซฟามี โดทีโดเร ทีลาทีโด มีเลมีฟา เลโดเรมี มีเรมีฟาเลโดเรมี ลาลาเรมีฟาโซ มี มีลาโซฟา เรโซฟามี โดทีโดเร ทีลาทีโด มีเรมีฟา เลโดเรมี ลาลาเรมีฟาโซ มี มีลาโซฟา เลโซฟามี โดทีโดเร ทีลาทีโด ทำสบายสบายตามหัวใจเอกเนกบ้านเราเมืองเราป่าเราฟ้าเรา ทำสบายสบายตามหัวใจเกกมาเรกบ้านใครเมืองใครไม่รู้
ฟ้าชวนหมู่ดาวบอกกับเดือนแล้วเตือนตะวัน เหนื่อยไหม ฟ้าเป็นห่วงจันทร์ ถ้าเหนื่อยกัน พักลงคงดี
ทำสบายสบายตามหัวใจเอกเนกบ้านเราเมืองเราป่าเราฟ้าเรา ทำสบายสบายตามหัวใจเกกมาเรกบ้านใครเมืองใครไม่รู้ รถชวนถนน บอกเครื่องยนต์ และชวนไฟแดง เหนื่อยนัก พักการแสดง หยุดปากหยุดแซงเสียงเบาควันบาง ทำสบายสบายตามหัวใจเอกเนกบ้านเราเมืองเราป่าเราฟ้าเรา ทำสบายสบายตามหัวใจเอกเนกบ้านใครเมืองใครไม่รู้ แคนชวนเบิกตา บอกเข่าบอกขา แล้วชวนสะดือ อ่อนล้าไม่เพลียบางลือ ฝากบอกมือพักกันเป็นไร ทำสบายสบายตามหัวใจเอกเนกบ้านเราเมืองเราป่าเราฟ้าเรา ทำสบายสบายตามหัวใจเอกมาเรกบ้านใครเมืองใครไม่รู้ ร้องร้องชวนผู้คน หยุดสับสน และชวนตัวเอง ปล่อยไว้ แค่เพียงบทเพลงช่วยกล่อมบรรเลงลงนอนสบาย ช่วยกล่อมบรรเลงโลกนอนสบาย